รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการของเรานะคะพามาติดตามเรื่องราวของกเกษตรกรคนหนึ่งค่ะที่เขาใช้เวลากว่า2ปีด้วยกันในการเรียนรู้แล้วก็ลองผิดลองถูกจนสามารถเปลี่ยนแปลงกเกษตรที่ดินที่เป็นการ,กรเกษตรเชริงเดียวกลายเป็นการ,กรเกษตรแบบผสมผสานแล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนด้วยค่ะเราไปติดตามเรื่องราวของเขากันค่ะ ค่ะพี่ต้อมค่าอยากให้เล่าถึงจุดเริ่มต้นหน่อยเนะว่า เออพื้นดินตรงนี้ค่ะเดิมทีเคยเป็นนากว่า29ไร่หรือ20กว่าไร่ด้วยกันเนาะทําไมตอนนี้ถึงผันเปลี่ยนมาเป็นโคกหนองนามโมเดลอยากให้เล่าจุดเริ่มต้นของสวัสดไลปไปนาฟาร์มให้ฟังนิดนึงค่ะครับผมจริงๆต้องบอกว่า แต่เดิมเนี่ยครับเป็นอาชีพของครอบครัวเนาะเรื่องของการทํานาแต่ว่ามันเป็นกเกษตรเชิงเดี่ยวพอเราเข้าไปคุกกี้ในเรื่องของวงการ,กรเกษตรแล้วก็ได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของกเกษตรทฤษฎีใหม่นะับก็เลยพยายามที่จะเอากลับมาให้ครอบครัวเองเนะครับได้เห็นถึงความสําคัญแต่ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆต้องบอกว่าเริ่มต้นจากคุณป้าเป็นมะเร็งลํำไส้ทั้งๆที่แกเนี่ยไม่เคยสุบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าแต่ว่าทำทำนาอย่างเดียวเลยแต่ทําเคมีผมก็เลยว่าเอ๊ะ เราต้องกลับมาทบทวนกันใหม่แล้วว่าเราจะทำยังไงให้เราอยู่รอดปลอดภัยก็โดยนำเ,เริ่มต้นโดยการนำโคกหนองนาเข้ามานะครับแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีความรู้ด้านเกษตรเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอาเราก็ไปอบรมกับาทางพัฒนาชุมชนเนี่ยครับมันก็ได้เรื่องของกษิกรรมธรรมชาติวิธีการดูแลเลี้ยงดินห่มดินปลูกพืชยังไงให้ได้ผลผลิตโดยที่เราใช้อินทรีย์ โดยใช้ที่เรามีวัสดุที่เรามีอยู่ในพื้นที่นะครับเราทํานาเราจะเอาฟางมาใช้ประโยชน์ยังไงฟางจะเป็นปุ๋ยได้ไหมหรือเราต้องผลิตปุ๋ยเองได้ไหมอะไรอย่างี้ครับเราก็เราให้ที่ตรงนี้ครับขนานนามว่าสวรรค์ไล่ไปลายนาะเพราะเราแค่มองว่าเรากลับมาบ้านเหมือนสวรรค์ ลูกหลานที่กลับเข้ามาเนี่ยครับเขาก็จะได้ได้ได้รับความล่มล่มรื่นชุ่มชื่นจากต้นไม้ที่เราพยายามปลูกเข้าไปเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปสู่สังคมเมืองไนครับแต่ก่อน,นก็เรียนพอจบมัธยมมัธยมเนี่ยครับเราก็ไปเรียนมหาลัยในกรุงเทพเลยเราก็ไม่ค่อยได้กลับมาแหละพอภาพจําของเราแต่ก่อนเนี่ยคือที่เนี่ยต้นไม้มันเยอะมากเลยมันมีหัวปวกมันมีมีต้นไม้ใหญ่ พอเราผ่านไปสักสิบกว่าปี20กว่าปีเนะี่ยพอเรากลับมาเนะครับเรารู้แค่รู้สึกว่าไม้ใหญ่ที่เราเคยเห็นความรุ่มรื่นที่เราเคยเห็นนะครับมันหายไปหมดเลยเราก็เลยมองแค่ว่าเราอยากทําสิ่งนี้ให้มันกลับคืนมาก็คือเกษตรเชิงนิเวศ mm hmm. ใช่ครับก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตรเชิงท่องเที่ยว ค,คำว่าสวรรค์นั่นคือการที่อยากจะทําให้แปลงดินที่มันเคยอุดมสมบูรณ์อย่างที่ที่พี่ต้อมเล่าฝังว่าตอนวัยเด็กมันคือเคยร่มรื่นมากๆเนาะทีนี้การกลับมาให้ทํามาเป็นสวรรค์อีกครั้งไม่ใช่แค่เราคนเดียวแต่คือคนรอบข้างรวมถึงเด็กๆรวมถึงชุมชนด้วยถูกต้องไหมคะค่ะทีนี้อยากให้อธิบายด้านหลังนิดนึงในเรื่องของโคกหนองนาเนาะเพราะว่าจริงๆอย่างเอ๊คุณผู้ชมคะในพื้นที่นี้เนาะมีหลายโซนด้วยกันที่พี่ต้อมได้ร่วมทําค่ะด้านหลังของเราคือโคกหนองนาอยากให้เล่าถึงจุดเริ่มต้นหรือการทําตรงงงนนนนี้้ใหฟัิดึก่่อคะ ผมอย่างที่คุณมุงนะครับเรีเยนไมตอนแรกว่าพื้นที่ตรงนี้ครับมันใช้พื้นที่ประมาณ29ไร่ในการบริหารจัดการเราก็ยังแบ่งคงความที่ยังมีนาข้าวอยู่แต่เราจะพยายามที่ทําเป็นนาข้าวอินทรีย์แล้วก็อีกโซนหนึ่งตัวนี้ครับสามไร่กว่าที่เราทําเป็นโคงถ่งนาแล้วก็บริหารจัดการเริ่มต้นในการบริหารจัดการน้ําคือโคงถองนานครับเขาจะต้องมีสระ มีคลองมีคลองไส้ไก่นะครับแล้วก็มีโคกเพื่อสําหรับไว้ปลูกบ้านไว้ทําการเลี้ยงสัตว์เนาะแล้วก็สองปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเริ่มต้นทําโคกหนองนานะครับมันทําให้เราเห็นปริมาณของน้ำการบริหารจัดการน้ําได้ดียิ่งขึ้นอะเงี้ยครับแล้วก็สิ่งสําคัญเลยที่คนแต่ก่อนหรือคนโบราณเนี่ยครับเขาหวงแหนที่นามากเพราะว่าเขาบอกว่า เอานามาขุดสะเดี๋ยวจะไม่มีที่ทํานานะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ผมมองว่าการมีมีสะมีคลองมีคลองเส้ไก่อะไรพวกนี้ครับมันจะทําให้รายได้ของเราเนี่ยมีตลอดทั้งปีเพราะนอกเหนือที่เราจะทํานาแล้วเนี่ยเราก็ยังปลูกไม้พืชไม้ผลไม้ห้าระดับนะครับอ่าทฤษฎีของสมเด็จอในหลวงรัชกาลที่เก้าครับที่ที่ท่านให้ไว้ว่าไม้ห้าระดับเขาจะ เพิ่งพาอาศัยกันนะครับแล้วก็ทําให้พื้นดินตรงนี้มันไม่แห้งแลง้งจะสังเกตได้เลยว่าดินแถวนี้ครับจะเป็นดินกรวดตักนะเป็นดินดานซึ่งมันปลูกพืชได้ยากมากผมเองเนี่ยทำกันลงพืชเนี่ยครับประมาณสามรอบแหละนะครับก็คืออันไหนที่อยู่รอดเราก็ประคับประคองให้เขามีชีวิตต่อไปอันไหนที่เขาไม่ไหวแล้วจริงครับเราก็ทดแทนเข้าไปนะครับแต่ปัจจุบันเนี้ยดินมันก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะเราก็พยายามเอาอินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ยมาใส่ไม่ว่าจะเป็นฟางที่เราทํานาเราก็จะลดการเผา นับไม้เผาแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ให้ได้การทําน้ําหมักจุลินทรีย์นะครับในแปลงเองการเอามูลสัตว์นะครับตอนนี้ก็เราก็จดเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับเราก็อยากให้ทั้งชุมชนเนี่ยก่อให้เกิดรายได้ครับใครเลี้ยงสัตว์ใครปลูกไม้ผลเนี้ยครับเราก็เอามาผสมประสานกันอค่ะทั้งหมดที่พี่ต้อมเล่าเนาะมาเลยเป็นทําให้ที่นี่ถูกตอมม้องไหมคะได้รับการเป็นเหมือนต้นแบบโคกหนองนาของชัยนาทด,ด้วยอยากให้ขยายความตรงนี้นิดนะะึงนะค่ะพี่ต้อมครับผมตัวของ คําว่าต้นแบบของโค้งหนองนาเนี่ยครับคือเราเนี่ยไม่หยุดที่จะเดินต่อนะครับ,รบหลายๆแปลงเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาต้องประกอบอาชีพนะครับเพื่อที่จะหารายได้นะครับการทาโค้งหนองนาไปแล้วเนี่ยอาจจะชะลอเพราะว่ารายได้มันยังไม่กลับเข้ามาเลยการปลูกไม้ผลเนี่ยอย,ย่างน้อย3ปีถึง5ปีมันถึงจะออก,ออกผลผิดดอกออกผลถึงจะก่อให้เกิดรายได้ขึ้นมาได้อะไรเงี้ยครับเราแต่ว่าเราเองเนี่ยครับแบ่ง Uh huh. การทําเกษตรผสมผสานอย่างที่บอกว่าต้องมีพืชระยะสั้นที่ต่อให้เกิดรายได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ยครับมันก็จะมีแปลงด้านข้างนะครับที่อยู่ในส่วนของโค้งหน้าเหมือนกันเราก็จะปลูกฟักทองหรือปลูกพืชระยะสั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะช่วงฤด,ดูช่วงฤด,ดูหนาวนะครับรช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยครับแปลงเราเนี่ยครับจะทําเป็นในส่วนของกระลำนะครับ uh huh. ประสบความสําเร็จมากนะครับเพราะตกต่อปีเนี่ยก,ก็ได้หลายหมืม่นอยู่ เมื่อกี้พี่ต้องพูดถึงกระหล่ำเราไปดูกระหล่ำเดินดูนีก่อค่ะนอกจากโซนโค้งหลังนาเนอะวันียังเป็นการใช้ประโยชน์ส่วนอื่นเพื่อปลูกพืชอื่นเพื่อหารายได้ตลอดทั้งปีด้วยถูกไหมคะพี่ต้อมได้ค่ะเมื่อกี้พูดถึงน้ำหมักจุลินทรีย์ด้วยอยากให้พี่ต้อมเล่าให้ฟังนิดนึงครับผมน้ำหมักจุลินทรีย์ตัวนี้ครับจะต่างจากตัวของจุลินทรีย์รสจืดหรือจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับว่าผมเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ประทับใจในส่วนของจุลินทรีย์สองข้อแสงมากเลยนะครับก็จริงๆต้องบอกว่าตัวขขอองจุลินทีย์แ่ ก่อให้เกิดรายได้ต่อเดือนในีตกอยู่ประมาณ4ี่ถึงห้าพันบาทนะครับเพราะว่าเราก็เอาไปจําหน่ายในส่วนของการออกบูธกับหน่วยงานราชการด้วยแล้วก็ขายออนไลน์ด้วยนะครับวิธีกระบวนการทําก็ง่ายมากเลยเพียงแค่มีน้ําปลานะครับผงชูรสไข่ไก่นะครับแล้วก็น้ําจากแหล่งน้ําธรรมชาติแค่นี้ก็ทาให้เกิดจุลินทรีย์สังขห์แสงตัวนี้ข um <uh ึ้นมาก็ได้มาเป็นขวดนี้เลยถูกต um ้องไหมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยครับตัวจุลินทรีย์สังขห์แสงเนี่ยมันมีตัวของไข่ตัวสาร ซึ่งเป็นตัวอาหารเสริมที่พืชชอบมากเลยใช่พวกกล้วยพวกพืชผลต่างๆในในแปลงเนี่ยครับผมจะใช้ตัวจุลินทรีสองข้อแสงนี่เป็นหลักเลยและแม้แต่ดินที่เป็นดินดานดินกวดตะกุ้งอะ<ม>ไรพวกนี้ครับถ้าไปลาดลดเขาแล้วก็หมักกับฟางหรือว่าเศษไม้เศษหญ้าเนี่ยครับที่เราตัดเนี่ยครับมันจะทําให้ดินเนี่ยฟูขึ้นแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยใช่ค่ะซึ่งพืชผลในนี้ก็ใช้น้ำมักตัวนี้ในรถถมด้วยเพื่อบำรุงดินก็ใช่ครับต้นเมื่อกี้เดินผ่านมาค่ะเห็นมะม่วงดกดกเราไปดู กันตรงนั้นอีกนิดนึงกับพวกกะหลำปีถูหมคะนี่ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนิดหนึ่งแต่ถือว่าที่นี่ยังมีผลผลิตที่ออกนอกอยู่อันนั้คือแสดงว่ายังมีความอุดมสมบูรณ์มากในเรื่องของดินของที่นี่ด้วยเนาะอย่างด้านซ้ายที่คุณผู้ชมเห็นค่ะเป็นมะม่วงครับผมอันนี้เป็นมะม่วงมหาชนกครับผมค่ะ อยากให้เล่าให้ฝังนิดนึงพันธุ์ที่เราเอามาปลูกหรือว่าอะไรเงี่ยค่ะตัวของมหาชนกเนี่ยครับจุดเด่นของเขาเนี่ยคือเขาจะออกทั้งปีแล้วก็รสชาติหวานมีกลิ่นหอมอได้เลยครับนี่แกะดูลูกนี้น่าจะใกล้เก็บผลผลิตได้แล้วนี่เลยสวยมากได้ไม่ว่าช่วงนี้จริงๆหน้าร้อนแล้วก็อากาศปีนีร้อนมากๆด้วยแต่ที่นี่ยังมีผลผลิตที่สวยงามอยู่ขนาดนี้ถือว่าดินที่นี่ไม่ธรรมดานะคะท่านผู้ชมค่ะ ได้คะ่ะเราไปดูต้นตอง่นกันบ้างพี่ต้อมแนะางนนเลยค่ะเดี๋ยวเราไปทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นแปลงกระลำแล้วก็เป็นแปลงผักตามฤดูการ <Okay S 3> นะครับ <คะ S 3> ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับจริงๆกระลำม,มันจะหมดหน้าแหละนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีต้นต้นเขาเนี่ยพอเราตัดตัวของหัวกระลำไปแล้วเนี่ยครับมันจะมีแขนงตัวนี้ครับก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับนอกเหนือจากที่เรากินกันแค่ในครัวเรือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ยังพอที่จะเอาไปจําหน่ายได้ ที่จะมีรายได้เข้ามาจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาความรวยวูหวากับการทําเกษตรเนาะ,ะมันคงจะเป็นไปไม่ได้อันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา,อาพออยู่พอกินพอใช้พอประมาณเนาะตามที่สําเร็จในหลวงรัชการที่9ท้า,ท,าท่านได้ให้ทฤษฎีต่างๆไว้ไม่ว่าจะเป็นบันได9้าขั้นนะครับที่เราทําให้เราสํารวจตัวเองว่าตอนนี้เราพร้อมไปถึงจุดไหนแล้วอะไรเงี้ยครับใช่นี่ครับะจะเป็นกระหล่ นี้จะมีกระลำดอกนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกระลำดอกแล้วงานนี้จะเป็นกระลำหัวโอเคค่ะกระลำหัวแล้วก็เหมือนกันกระลำหัวเหมือนกันใช่อันนั้นเป็นคณะครับผมใช่อันนั้นเป็นกวางตุ้งนะครับผมว่าตัวของหัวกระลำที่เราตัดไปแล้วเนี่ยครับมันจะมีแขนงนะครับเขาจะขึ้นมาผักแขนงใช่ครับผมเราก็สามารถตัดไปจําหน่ายได้ด้วยก็จะไปจําหน่ายที่จังหวัดทุกเดือนนะครับทางจังหวัดเขาก็สนับสนุนตลาดให้ Uh huh. ว่ามีพื้นที่ให้เราไปออกวู้ตลอดอะไรยเงี้ยครับใช่เป็นการร่วมมือจากทุกภาคส่วน,นใช่เลยค่ะที่นี้เหมือนเราปฏิเสธไม่ได้เนาะพี่ต้อมค่ะก็คือในเรื่องของโค้งหนองนาจริงๆใครๆก็ทําครับแต่ทําไมที่นี่ถึงประสบความสมําเร็จเราดึงชุมชนหรือสร้างความยั่งยืนให้กับพื้นที่ยังไง,งครับผมรบจริงๆต้องบอกว่าในปีแรกเลยนะครับโดยโด้วยความที่เราเป็นเด็กในเมืองและก็เกษียนตัวเองออกมาเนาะ แนวคิดเราอ่ะมันก็จะต่างจากคนคนคนในชุมชนอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็แค่มองว่าเราไปเจอความเจริญมาเยอะแยะมากมายเลยเราจะทํายังไงให้ความเจริญเหล่านั้นเนี่ยครับกลับมาควบคู่กับวิถีการเป็นกเกษตรชนบทนะครับแล้วก็สิ่งสําคัญเลยก็คือ,อศิลป,ปะวัฒนธรรมที่ชุมชนเนี่ยครับคเคยมีแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยครับเราจะทํายังไงให้มันที่มันหายไปเนี่ยมันกลับเข้ามาได้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ อ,อ,อย่างที่บอกแต่ตอนแรกว่าทํายังไงก็ได้ให้เรามีรายได้เ,เล็กๆน้อยๆอ,อย่างน้อยเราก็มีรายได้รายวันรายเดือนกลับเข้ามาเยารครับวันหนึง่งสี่ส้าห0าร้อยผมว่าก็ก็อยู่ได้นะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเราก็แทบจะไม่มีเลยแล้วเพราะว่าเราปลูกเองทําเองกินเองอกันในคนเรือนอ,อะไรเงี้ยครับแล้วที่สําคัญเลยพอมีหน่วยงานราชการและภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐเอกชนครับ เข้ามาสนับสนุนในการทํากิจกรรมต่างๆอะไรองี้ครับเราก็จะประคับประคองทุกทุกภาคส่วนเลยว่าจะเป็นเครือข่ายของโคกหนองนาทั้งจังหวัดเลยอย่างเงี้ยครับเราก็จะพยายามจะเดินไปได้วยกันเรามีตลาดตรงไหนนะครับเราก็จะพยายามจะส่งต่อ,อสามารถผลิต ผลผลิตตรงไหนมาได้เรามีช่องทางการตลาดใครมีช่องทางการตลาดก็จะส่งต่อกันอันนี้คือความเข้มแข็งของอเครือข่ายของโคกหนองนาจังหวัดชัยนาทรวมถึงายางสมาร์ทฟาร์เมเร,รัในในพื้นที่ด้วยเราก็พยายามที่จะสร้างตรงนี้ให้มันเป็นวิถีนะครับไม่ไม่อยากให้แบบว่าฉาบฉวยแค่การจัดกิจกรรมการจัดโครงการแล้วก็ หมดไปในแต่ละครั้งอะไรอเงี้ยครับเราพยายามสร้างให้เกิดความยั่งยืนขึ้นมาได้ฝั่งเราชื่นใจแทนพี่ต้อมเนอะแล้วก็คนที่อยู่รอบรอบนี้เพราะจะได้ผลประโยชน์ไปด้วยกันแบบว่ามันเป็นความยั่งยืนที่เกิดขึ้นในชุมชนด้วยถูกต้องไหมคะไม่ใช่เพียงแค่มาม่วงไม่ใช่เพียงแค่นาข้าวนะคะพี่ต้อมแต่พี่ต้อมยังมีการทําเห็ดเพเนอะแล้วก็มีอะไรอีกคะแนะนวตรงนี้เขาจะเป็นแหนแดงแต่ตอนนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วก็ตอนนี้เพิ่งลงใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันผมไม่แน่ใจว่าเขาเริ่มแตกมาหร แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นอ,อย่างว่าพอทําเกษตรเนาะตอนแรกเลยเนี่ยผมดือ้อไม่ยอมปลูกกล้วยแต่พอเวลามันผ่านไปสักระยะนึงครับทำให้เราเห็นว่ากล้วยเนี่ยก็เป็นตัวยึดตึงตัวของน้ําใต้ดินได้ดีมากๆเลยะครับใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนบางคนเนาะถ้าเกิดเริ่มทำกานเกษตรกล้วยอาจจะเป็นพืชผลที่เป็นต้นแรกๆที่จะทำตรงไหมเพราะแบบโตง่ายหรืออะไรอย่างงี้แล้วก็เป็นการปรับสภาพดินด้วยใช่ค่ะ โอเคแต่ทีนี้พอเราปฏิเสธมาแล้วตอนนี้เราเหมือนก็เลยเหมือนมีการปรับแล้วก็เอาเอาแหนแดงมามาช่วยใช่ครับผมตัวของแหนแดงเองเนี่ยครับต้องบอกว่าเขามีตัวโปรตีนสูงมากเลยถ้าเกิดว่าในในในเชิงเกษตรนานะครับในแปลงนานี่ครับเขาจะช่วยตึงไนโตรเจนและโปรตีนเขาสูงกว่าตัวของปอเทืองอีกถ้าทําได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นนาอินทรีย ใช่ที่ผมทดลองใช้ตอนนี้นครับตอนนี้ทดลองใช้ไปปีก,กว่าแล้วสภาพดินเองหรือตัวของข้าวเองเนี่ยครับมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะการนําเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยครับไปทําเป็นระบบน้ําหยดตอนที่เปิดน้ําเข้านะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะเปิดน้ําทิ้งก่อนที่จะเกี่ยวข้าวเนี่ยครับเราก็ให้เอาแหนแดงเนี่ยครับเ<ม>อาไปปล่อยไ,อไว้ใช่พอสูบน้ําออกหมดหรือเปิดน้ําออกหมดนะครับตัวของแหนเองนะครับที่เขาเป็นอยู่ในานาเนี่ยครับมันจะลงไปยึดตึงตึงหน้าดินอยู่ มันจะช่วยตึงไนโตรเจนแล้วก็ความชื้นที่เก็บไว้ใช่ครับ <c oughs> ได้ค่ะแล้วไปกันต่อมีนอกจากแหนแดงมีตรงไหนเพิ่มนะคะเห็ดอะอาแล้วก็มีตอนนี้ทําเห็ดนะครับมีเห็ดฟางในตะก้านะครับแล้วก็เป็นเห็ดนางฟ้า เรามาดูกันเดินมาเมื่อกี้มีหลายโซนมากมากเลยที่แบบว่าเหมือนแต่ทั้งหมดดูร้อยกันนะคะหม่ถช่ว่าทําสิ่งหนึ่งแต่สามารถเอามาใช้ได้กับอีกสิ่งหนึ่งด้วยถือว่าผ่านการคิดมาอย่างดีเลยครับพี่ต้อมโอเคค่ะมาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะซุ้มเพาะเห็ดเนาะตัวนี้จะเป็นด้านนี้อ่ะด้านนี้ค่ะด้านนี้จะเป็นเห็ดฟางในตะก้าครับผมค่ะใช่ตัวนี้เพิ่งยังเพิ่งทดลองทําแต่ก็ถือว่าประสบความสาเร็จพอสมควรครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู เข้าม,มาดูกันค่ะเข้าม,มาดูแลมันจะมืดไหมครับนี่นอันนี้เพิ่งทําไปได้ประมาณก็สามอาทิตย์หน่อยหน่อยอันนี้คือหัวเชื้อตัวหัวเชื้อของเห,เห็ดเห็ดฟางครับผม <Está S 1> แล้วก็โดยที่เรามีเยอะเนาะที่จังหวัดชัยนาทนะพเพราะปลูกปลูกข้าวกันเยอะงครับแล้วก็กลายเป็นว่าเอาฟางเนี่ยไปเผา ผมก็าเสียดายมากเลยนะจริงถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยนะผมต้มาที่นี่เลยมาทิ้งที่นี่เลยเรารับหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราใช้ฟางเยอะมากเยเห็ดเขาจะขึ้นออกตามช่องนะครับช่องตะก้าที่เราทําไว้แล้วออกด้านบนนี้เต็มเลยโอเคได้ค่ะคือฟางในเชิงของการเกษตรเนาะจริงๆมันจะมีค่ามากถ้าเรารู้จักประโยชน์ของมันต้อมครบซึ่งถ้าเกิดเอาไปเผาเนี่ยมันก็สร้างเรื่องของฝุ่นควันชด้วยในพื้นที่ด้วยเนาะทีนี้ในโรงเรือนนี้ค่ะพี่ต้อมคะมีอะไรให้เราชม ตอนนี้จะเป็นเห็ดฟางครับแต่ว่าไอเห็ดนางฟ้าไทยเห็ดนางฟ้าแต่ว่าเราทําในระบบอ e ีเว็บใช่เป็นระบบควบคุมอุณหภูมิอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันจะได้ผลผลิตสม่ําเสมอนะครับถามว่าทําในโรงธรรมดาได้ไหมทําได้นะแต่ว่าในช่วงฤด,ดูร้อนหรืออะไรเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นโรงธรรมดาเนี่ยมันจะแห้งแล้วก็ตัวของตาดอกนะครับอันนี้เพิ่งเก็บผลผลิตไปเมื่อเช้านี้เหมอ,อกันเลยหมดเลยแล้วก็ตอนนี้พยายามทยอยลงนะครับถ้า,าเต็มโรงนี่เลยก็อยู่ที่ประมาณ1ม0 0 0ก้อนออนะครับได้รายได้ต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4,000ัถึงห้าับค่ะ ถ้าเกิดเออรวมผลผลิตทุกอย่างแล้วในในฟาร์มแห่งนี้ในไร่แห่งนี้สามารถสร้างรายได,ได้ต่อเดือนชัป,ประาปประาวน่าคาดหวังชั่วาณเท่าไหร่ถ้าเกิดสแตนดาร์ดเลยนะครับอยู่ที่ร 30, ประมาณสามหมื่นกว่าบาทก็ือัอนโอ้ซึ่งก็ถือว่าเยอะถ,ถ้าเกิดว่าเทียบกับสังคมเมืองผมว่าก็เยอะเพราะว่าเราแทบไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายอะไรเลยค่ะ เมื่อกี้พี่ต้องบอกว่าที่นี่อาจจะรวยสักสินน้อยหน่อยแต่ไม่ว่าไม่น้อยค่ะแถมยังได้รวยความสุขด้วยแล้วก็รวยความแบบ,บสุขภาพดีระบบนิเวศที่ดีด้วยเนาะทีนี้ตลอดการพูดคุยกันมาจริงเราจะได้เห็นค่ะว่าเออพี่ต้อมเนี่ยดูมีความรู้ทางด้านการเกษตรมากๆเลยแต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าพี่ต้อมเนี่ยทำงานกระทรวงการคลังมาก่อนเนาะ 2ปีที่ผ่านมาอยากให้เล่าถึงความแยกละหมากบุปกระสักรเราเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่ถือว่าเกือบใหม่ทั้งหมดเลยถูกต้องไหมครับต้อมค่ะจริงๆต้องบอกว่าโดยพื้นฐานของครอบครัวเนาะ,ะก็มีพื้นฐานกเกษตรแต่เราตอน,นเด็กๆเราไม่ได้ไปพุกคีเท่าไหรอ่อะไรเงี้ยครับพอเรากลับมาทําเกษตรปุ๊บเนี่ยมันทาให้เราจะต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าครอบครัวเนี่ยเป็นกเกษตรเชิงเดียวก็คือนาข้าวถ้าเกิดว่าเป็นกเกษตรผสมผสานหรือว่าการปลูกไม้ผลอะไรพวกนี้ครับถือว่า เราต้องมาเรียนรู้ใหม่แล้วยิ่งเรื่องต่างๆที่เรามาทำอย่างเงี้ยครับเพื่อเรียนรู้อย่างเงี้ยมันต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดอย่างเงี้ยครับทำให้เราต้องเสาะแสวงหาแล้วก็พอดีได้เพื่อนอีกคนหนึ่งมาช่วยนะครับก็ก็ผัดกันไปไม่ไว่าจะเป็นในกลุ่มของอยางสมาร์ทฟาร์มเมอร์เองในกลุ่ม,อมของทางพัฒนาชุมชนเองนะครับที่เขามีการจัดอบรมหรือว่าเสริมความรู้เกี่ยวกับด้านกเกษตรอ,อยา่างเงี้ยคร,รับก็พยายามที่จะไปต่อยอดนะเพื่อที่จะเอาองค์ความรู้เนี้ยเอามาพัฒนาในพื้นที่ จริงๆต้องบอกว่าอะไรก็ตามเนี่ยครับที่เราพยายามป้อนให้กับคนอื่นหรือแม้แต่กับทั้งชุมชนเนี่ยครับ <ฮะ S 2> เขาจะเขาจะมีกรอบเขาจะตั้งกาแพงก่อนเลยว่าฉันไม่อยากเรียนรู้ฉันไม่อยากทําแต่ว่าอะไรที่มันเป็นจุดบ่งชี้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันสําเร็จแล้วก็คือเขาเอากลับไปทําเขาเอาไปลองทาเขาเอาไปแอบทําหรือด้วยวิธีไหนก็ได้แต่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยเขาตอนนี้ผมมาทํากลุ่มไลน์นะครับชื่อว่ากลุ่มตลาดอิ่มสุขก็คือให้ทั้งชุมชนนะครับหรือว่าทั้งอําเภอว่าสิ่งเลย <Ha. S 1> ที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงครับสามารถเอามาโพสต์ซื้อขายกันได้ในกลุ่มแต่ว่าต้องเป็นสินค้าทางการเกษตรและโดยที่ว่าเราขอความร่วมมือก็คือจะต้องเป็นเกษตรอินทรีย์ <Ha. S 1> ที่จะเอามาขายกันในนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือสร้างมาตรฐานของเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรปลอดภัยของเราเนี่ยครับให้ได้ใช่เพราะว่าถ้าเราเข้มแข็งกันเองเกิดการแลกเปลี่ยนในชุมชนเองอะไรเงี้ยครับเราก็จะถึงบันไดก้าวต่อไปก็คือเกิดการจําหน่ายให้มีไรายได้ขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าคุณภาพของสินค้าของเราเนี่ย เข้าที่เข้าทางแหละอย่างเงี้ยครับซึ่งไม่ใช่แค่รายได้ของเราเนาะแต่เป็นการยกระดับรายได้ของท้องถิ่นด้วยใช่ครับทีนี้ถ้าเกิดคนที่ฟังอยู่อะค่ะต้องเขาสึกว่าอยากได้เหมือนมีแรงบันดาลใจเนาะบางคนก็สึกว่าเบื่อหน่ายกับการทํางานในเมืองเต็มที่แล้วหรือแบบมีที่อยู่บ้างถ้าเกิดเขาอยากจะเริ่มต้นทําแบบพี่ต้อมบ้างค่ะพี่ต้อมอยากแนะนําเขายังไงบ้างคะจริงๆผมมองว่าเริ่มต้นเลยอะต้องใจมาก่อนเลยตอนเริ่มต้นทําฟาร์มนี่เนี่ยครับโอ้โหผมว่า นั่งร้องไห้คนเดียวมาแล้วก็เคยด้วยความเกษตรเนาะแล้วเราก็ไม่เคยมีความรู้เลยนี่บอกแั้แต่ตอนแรกเพราะฉะนั้นอนะ่ะมันเหนื่อยต้องบอกว่ากเกษตรมันเหนื่อยแต่ว่าถ้าใจเรามาเนี่ยครับว่าเราอยากทำนะเราอยากมีผักกินเองเป็นผักปลอดสารพิษนะไม่ต้องแบบไปซื้อตลาดเพราะว่าเราบอกว่า<ๆ>เราไปซื้อตลาดปุ๊บเนี่ยครับ<ๆ>เขาบอกว่าปลอดปลอดภัยแต,แต่เราก็ไม่ได้มั่นใจร้อยเปอร์็ว่าไอ้มันปลอดภัยจริงหรือเปล่าเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนะี่ยถ้าเกิดว่าใครมีที่เล็กและน้อยผมยิ่งมีที่น้อยยิ่งดีการบริหารจัดการง่าย นะครับอันนี้ผม,มาแนะนําเลยนะครับมาปลูกผักสวนครัวเองปลูกไม้ผลเองสลับกันนะครับอย่างที่ในหลวงรัชก,กาลที่9ได้บอกไว้ว่าไม้5ระดับเนี่ยมันจะพึ่งพาอาศัยกันเองนะครับไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้ต่าไม้เตี้ยเลียดินอะไรนะครับมันก็จะมีไม้น้ําอีกผักบุ้งอะไรก็สามารถได้สังเกตได้ว่า,าที่บ้านเนี่ยครับจะมีผักทั้งผักน้ําผักบกนยครับขึ้นอยู่สลัพัดเลยแล้วก็ หญ้าที่เห็นลกๆเนี่ยจริงๆมันเหมือนข้ออ้างเนาะว่าเราไม่มีเวลาด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆเลยคุณสมบัติของพวกเขาก็คือมันคุมดินเพราะ,ะว่าหญ้าเนี่ยมันกินแค่อาหารอาหารผิวดินมันไม่ได้มีรากแก้วลงไปที่ชั้นใต้ดินอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยาการมีหญ้าที่เหมาะสมนะครับไม่ได้หนามากเกินไปนะครับก็จะทําให้ดินมีความชื้นนะครับมีความเรื่องซุยของเขาเองได้ค่ะ สุดท้ายค่ะทุกการ,รขาอยากให้เล่าถึงความาภาคภูมิใจเนาะสองปีที่ผ่านมาผ่านเวลาย,ยากลำบากผ่านชว่วงเวลานั่งร้องไห้แต่พอผ่านไปค่ะกลายเป็นว่ามีไรายได้กับตัวเองชุมชน,ชนเรารู้สึกาภาคภูมิใจยังไงบ้างแล้วก็ที่สองคือการได้ได้น้อมนําสัตว์พระราชามาใช้ค่ะเรารู้สึกยังไงบ้างคะ่ะครับผมจริงๆต้องบอกว่าณเวลานี้ภูมิใจมากในสิ่งที่ทํากันอยู่นะครับเพราะว่าอยากจะพัฒนาต่อยอดไปถึงเรื่องของเกษตรเชิงท่องเที่ยว นะครับตอนนี้ก็พยายามทําเป็นเราสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้อยู่แล้วเนาะอยู่กับพนักชุมชนอย่างเงี้ยครับ,รบแต่ว่าฐานเองเนี่ยมันก็ยังไม่สมบูรณ์ในในเรื่องของฤดูกาลด้วยในเรื่องของระยะเวลาด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาใครที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้หรือเป็นจุดประกายแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยครับก็สามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็หรือโทรมาสอบถามในเพจก็ได้นะครับตอนนี้ก็ฝากเพจแล้รกันเนาะส่วนไล่ไปหนาะฟาร์ม นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูคลิปหรือว่าดูการเรียนรู้กระบวนการต่างๆว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงาการปลูกผักการปลูกเห็ดอะไรพวกนี้ครับก็พยายามที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ไปในสื่อโซเชียลเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้ ตามชมกันมากว่า20นาทีนะคะจะเห็นได้ถึงแววตาและความตั้งใจของพี่ต้อมค่ะที่เขาได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาพลิกฟื้นผื้นดินที่นี่นะคะแล้วก็สามารถยกระดับรายได้ให้กับตนเองแล้วก็ชุมชนโดยรอบซึ่งถือว่าเป็นการสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงค่ะสำหรับรายการแสงแห่งปณิธานวันนี้สวัสดีค่ะ